เอ้ากินกินน้ำชาก่อน นะโอเค ไอ้ที่ถามที่บอกว่าเอ่อช่วงนี้มันติดขัดอะไรก็ตามแล้วไปนั่งสมาธิแล้วแม่งไม่เห็นดีอะไรเนี่ย มันคนละเรื่องคนละประเด็นนะคุณอย่าไปสับสนบ้าบอ นั่งสมาธิแล้วอะไร จะต้องดีหรืออะไรมัน มันคนละเรื่องกัน คือคุณไปนั่งแล้วคุณจิตสงบมันอะไรพวกนี้มันดีผมก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีหรอก แต่คุณอย่าไปหลงประเด็นแล้วก็กินก่อนแล้วก็เอ่อ คือผมจะบอกว่าไงดีอ่ะ คือถ้าช่วงอายุโหงวเฮ้งของคุณตอนสองปีเนี่ยผมดูแล้วมันไม่ดีแล้วก็แล้วกันมันแล้วคุณก็รู้มันไม่ดีจริงๆใช่ไหมเออคุณก็พยักหน้าเพราะว่ามันติดขัดคุณไปหยิบจับหาอะไรมันก็ไม่มีกำไรหรอกคือมันไม่ขาดมันขาดทุน ได้แค่นี้ก็ถือว่าบุญโขแล้วนะ ส่วนในที่คุณไป ทางสมาธิไปทำบุญนั่นน่ะมันเป็นเรื่องที่ดีแต่คุณอย่าไปคาดหวังขนาดที่ว่า ไปนั่งสมาธิแล้วชีวิตแม่งจะต้องพลิกจากติดขัดเป็นอู้ฟู่จนร่ำรวยอะไรเงี้ยมันบ้าบอคอแตกผมก็พูดตรงๆนะ คือนั่งสมาธิมันดี มันทำให้จิตคุณนิ่งแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ไม่เถียงหรอกแต่ว่าคุณอย่าไปผูกประเด็นอย่างนั้นแล้วแล้วทำให้เอ๊ะทำไมไปนั่งแล้วทำไมงานกูมันไม่ดีวะหนี้สินยังมีเงินยังติดขัดอยู่มันมันก็ถูกแล้วอะเพราะผมดูตอนนี้อายุโหงวเฮ้งคุณยังไม่ดี ของคุณรออีกสองปีอะเออตอนคุณเข้าอายุสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองอะช่วงนั้นนะคุณดีช่วงนั้นนะคุณไปดูเลยนะคุณไปหยิบจับอะไรก็ได้เงิน เออเพราะว่าตำแหน่งอายุมันเดินดีสี่สิบเอ็ดมันเดินนี่ไงสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดเขาเรียกสัวกึ่งสี่สิบสองนี่เขาเรียกเจงเสียโกงไตตำแหน่งตรงเนี้ยดีมากตำแหน่งนี้คุณดีมากเออ แล้วคุณจะ เอ่อไปลงทุนธุรกิจหรือทำอะไรช่วงนั้นเนี่ยไม่มีพลาด นะดีมาก